หมวกเอามาทำไมสองอันมีหัวเดียวฮัลโหล มาดิ มาดิเพื่อน
200 200 200 200
มาดิ อย่า โอ้ยังดียังได้ท้าย โอ้
สายชาร์จผิดอัน
มาแล้วเหรอ M4 M4 ใหม่มาแล้วเหรออ้าว เปิดซะหน่อยอ่ะ M4 ใหม่อ่ะ โอ้โห มันตืดจังวะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตรอสักครู่นะครับเดี๋ยวผมจะเปิด M4 ใหม่นะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้ M4 นี้นะครับใน กล่องที่เท่าไหร่ครับไปครับ ได้ชุดมาแล้วนะครับล็อตแรกนะฮะเอาไป เฮ้ยได้ท้ายว่ะมาดิ หมวกเอามาทำไมสองอันมีหัวเดียวฮัลโหล สั่งมาเยอะเอาไป โอ้โหมาเพื่อน เพื่อนมา มาเพื่อน สีเอามาทำไมไม่อยากทาบ้าน เฮ้ยท้ายมาเว้ย มาดิ ตอนนี้หมดไปแล้วนะครับ40กล่องนะฮะไปดิ มาดิ มาดิเพื่อน
200 200 200 200
มาดิ อย่า 200เพื่อนอายเขาเพื่อน โอ้โห มาหน่อยดิเพื่อน50กล่องแล้วเพื่อน
ไปให้สุดแล้วหยุดที่200
ไปให้สุดแล้วหยุดที่การันตีไปเลยครับ
เดี๋ยว 10 บาทก่อน โอ้โห ไปเพื่อน อย่าให้ถึง100อย่าให้เสียหน้า โอ้ยมาเดียว ตอนนี้ไปที่61แล้วนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ไปที่61กล่องแล้วนะครับไปต่อ ไปดิ มันจะเอาหมวกมาทำไม4ใบแล้วเนี่ยหมวกนี้ โอ้ยังดียังได้ท้าย ตอนนี้ไปที่81กล่องครับไป อ๋อ ไป โอ้ยชุดจะมาทำไม2อัน100กล่องฮะ ไป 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 ก็มาเลยครับ131กล่องครับ ก็ไม่ได้ยากนี่
แต่ว่า131กล่องแล้วจะเอาการันตีเหมือนเดิม
ก็ไม่ได้ยากนี่ก็131กล่องก็ไม่ยากนี่ก็อัพไปดิเอฟเฟกต์ท่าเนี่ย อัพไปดิอัพไปดิ เอาก็อัพไปดิรูปร่างเนี่ยโอ้โหนีออนเนี่ยเอาก็อัพไปดิ อัพไปดิขาดเท่าไหร่วะ พออัพแค่นั้นแหละ เลิกกันเรา131กล่องโอ้โห เปลี่ยนกันเปลี่ยนกันเปลี่ยนกัน นี่ ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับแล้วพบกับความสนุกกับคลิปต่อไป เจอกัน